จีนกับการจัดระเบียบโลกใหม่เนี่ยเป็นหัวข้อที่ทันต่อเหตุการณ์จริงๆเลย นะครับถ้าเราดูบริบทของภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นในทั่วโลกขณะนี้นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยจีนก็ไม่ใช่จีนเดิมแล้ว อย่างน้อยจากเศรษฐกิจที่เคยเป็น 1% ของ GDP โลกตอนนี้ก็เกือบ 25% นะครับ แล้วก็จีน ก็ผงาด ง่ายๆ แล้วก็ในแง่หนึ่งก็คือว่า เขามีความมั่นใจสูง
คำว่าระเบียบโลก ถ้าเราเจาะลึกไปที่แต่ละ area แต่ละภูมิภาค เราจะเห็นว่าบางทีstatus ของมหาอำนาจมันอาจจะกลับหัวกลับหางไม่เท่ากันก็ได้ นะครับ เช่นตอนนี้เราพูดถึงโลกที่เป็นสองขั้ว แต่ว่าถ้าเราพูดถึงทวีปอเมริกาจริงๆนะครับ ซีกโลกตะวันตก มีอเมริกาเหนือ แองโกลอเมริกา ลาตินอเมริกา อเมริกากลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมยังเชื่อมั่นในบทบาทของสหรัฐอเมริกานะครับที่ยังนำแต่เจ้าเดียวบนพื้นฐานของหลักการมอนโรนะครับ
การทูตเนี่ยต้องเป็นการทูตเชิงรุกมากขึ้น ต้องมอง comprehensive long term แล้วก็มองอย่างมียุทธศาสตร์เนี่ยมากขึ้น นะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ จากการเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็การต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ของเรา
คือผมมองว่าจีนได้เปรียบสหรัฐมากนะครับ ระเบียบโลกที่จะนำโดยมหาอำนาจเนี่ยจีนไม่ใช่กระจอก จีนเป็นรัฐอารยะ แล้วแตกต่างจากสหรัฐ แตกต่างจากอินเดียหรือรัสเซีย องค์ประกอบของความเป็นรัฐอารยะมีอยู่ด้วยกัน 4 อย่าง 1 คือมีอาณาเขตทางภูมิศาสตร์ที่กว้างขวางใหญ่โต 2 มีปริมาณประชากรที่มหาศาล 3 มีประวัติศาสตร์ พัฒนาการที่ยาวนานเก่าแก่ และ 4 มีวัฒนธรรมที่ลุ่มรวย ลุ่มลึกละเอียดละเมียดละไมนะครับ จีนบอกว่าจีนมีครบทั้ง 4 อย่างเลย แต่มหาอำนาจอื่นมีไม่เท่าจีนนะครับ เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยพื้นที่ใหญ่แต่ประชากรไม่มาก แล้วอารยธรรมอาจจะสู้จีนไม่ได้ อินเดียมีอารยธรรมเก่าแก่ ประชากรมากแต่อินเดียพื้นที่เล็กกว่าจีนมาก รัสเซียมีอารยธรรมเก่าแก่พื้นที่ใหญ่กว่าจีน แต่คนรัสเซียน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับจีน เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยมีเรื่องพวกนี้ครบ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกควรจะเรียนรู้จากตัวตนของจีนบ้างว่าจีนเป็นรัฐที่มีรากอารยธรรมอันเก่าแก่ และระบบรัฐชาติสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ของเก่าแก่ของจีนหายไปไหน ค่านิยมที่ทรงคุณค่านะครับ แต่มันถูกขับเน้นให้เด่นชัดขึ้นภายใต้ระบบรัฐชาติ
แต่จริงๆเนี่ยผมแค่จะชี้ให้เห็นว่าจีนเนี่ยก็อยู่ในจุดที่เขาก็พยายามที่จะวางตัวอย่างแยบคายเหมือนกันในเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนะครับ ผมมักจะบอกว่าจุดยืนของจีนเนี่ยก็คือไม่ประณามรัสเซียสนับสนุนยูเครน แล้วก็โทษสหรัฐ นะครับแต่ว่า จีนเองเนี่ยนะครับ ก็ไต่ลวดเหมือนกัน นะครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ท่านทูตแล้วก็อาจารย์ดุลยภาคบอกใช่ไหมครับจีนเองก็มีประโยชน์ผูกพันมหาศาล กับตะวันตก กับสหรัฐกับระเบียบโลกในปัจจุบัน เขาไม่สามารถที่จะเสี่ยงใช่ไหมให้ถูกคว่ำบาตรไปด้วยได้ เขาไม่สามารถที่ จะออกมา เต็มตัวได้ เพราะว่าเรื่องของบูรณภาพของดินแดน เรื่องการเคารพอำนาจอธิปไตยใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไต้หวันทิเบตซินเจียงฮ่องกงอะไรก็ตาม
คือแน่นอนจีนมองรัสเซียเป็นพันธมิตร นะครับถ้ามองในสภาพปัจจุบันเนี่ย ที่สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะ แสดงบทบาทนำนะกลับมามีบทบาทนำ ในระเบียบโลกเนี่ยนะครับแล้วก็พยายามให้ระเบียบโลกเนี่ยเป็นคุณกับสหรัฐ และตะวันตกมากที่สุดเนี่ยรัสเซียเนี่ยคือเป็นประเทศที่มีน้ำหนักในเชิงยุทธศาสตร์มากที่สุดผมว่าจีนก็คงเบื่ออย่าง ทำไมชอบไปบอกว่าเขาเข้าข้างรัสเซีย ในเรื่องของยูเครน เขาไม่ได้เข้าข้างเขาชัดเจนแล้วว่า เขาไม่สนับสนุนการรุกราน เขาให้ความสำคัญกับการเคารพอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดน
ให้สร้างวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์นะครับเพื่อกระตุ้นให้ไทยเป็นมหาอำนาจมากขึ้นคืออาจจะ เป็นไม่ได้ในหลายมิติหรือในทางปฏิบัตินะครับแต่ว่าประกาศเอาไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยศักยภาพทำเลที่ตั้งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเศรษฐกิจของเราก็ไม่ใช่ว่าหลังท้าย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้